สวัสดีครับ ประสบการณ์ครั้งแรกการหาเห็ดของโชคชัย โดยมีผู้เชี่ยวชาญพามานะครับ
ค่อยเจอมุนอุ้ยตุ้ยบ่ดอก
หาไปครับเราจะมาหาเห็ดกัน ไปผู้นะผู้นะผู้พานำนะครับ ตีละนาตีละนาเห็นไหม
ดูชุดเมื่อวานเรา
<laughs> ดูชุดนะครับ
งั้นถ้าข้ามมันกลับมาได้ค่อยสิถามมาหายาแค่บุ
ไปครับหาต่อครับหาต่อเขาว่าหาเห็ดต้องมีไม้เขี่ยนะครับไม้เขี่ยของโชคชัยอยู่ไหนเนาะ
หาเขานะคะไม่เสีย
<laughs>
ไม่เสียของใครของมันนะคะ
เราได้ไม้เขี่ยแล้วนะเราไปกันต่อลองข้ามฝั่งกันแล้วนะครับ พี่เจี๊ยบอยู่ไหน <laughs> ค่อยจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ รู้งี้นะครับค่อยน่าจะใส่รองเท้าแตะมานะครับก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะจ๊ะ
นี่ คุณห้าเฮ็ด อย่าละหายนะ ลูกเสียเคิงฮอนนะ ไปเบิ่งน้ำมนต์เลยติ น้ำมนต์ให้ใส่สุด
น้ำมนต์ลงมาไหมนั่น กลับแล้วบ่
ยางอยู่ไหนมาเล่นเนี่ย
เหรอ นะครับสุปนีพร้อมสุปนีพร้อมไหมสุปนีได้กี่ดอกแล้ว
ได้เห็ดเท่า
เห็ดเท่าหนึ่งดอกโมเมนดอกที่เขาเขี่ยมือตอนนั้นบอก <laughs> มันจะเกิดตามนี้เหรอเนี่ย ดอกขาวๆดูดีๆหาไหนโชคชัยจะหาเจอเนี่ย นี่เขาเขาบอกว่าต้องเขี่ยอย่างนี้นะครับเราจะหาเห็ดเจอ แล้วทำไมเราต้องมาเขี่ยต่อดักสุพนีเนี่ย ต้องไปเขี่ยที่ใหม่ <laughs> นะครับ
นะน้องเดียวก็ยังบ่เห็นอยู่
<laughs> ดูดูแม่เสือตัวนั้นนะครับดูแม่เสือตัวนั้นนะครับดูชุดหาเห็ดนะครับ <laughs> ดูแม่เสือนะครับ ไม่คือแม่เสือน่ะเต็มยศไงแต่ลูกเสือน่ะลูกครึ่ง
โอ้ย
นี่นะครับแม่ปูนะครับคนที่บอกว่าเห็ดหลายคักหลายแน่นะครับ
อ้าวไม่ได้บอกว่าเห็นไรคักไหลแน่นะบอกเพื่อนบอกว่า อันไปถ้าไปไปนะคะว่าสั้น อยู่ผาดำสั้นมานะ นี่ได้เห็ดอ่ะ มอม
เอาอย่ามามอมนี่เด้อมอ
เอาท่าบ่หากินออกมาหาลูกกันเด้อลูกรถวะเอาไปมอมเอาเห็ดยังมามอม
ให้ จักหน่อยก็ จักหน่อยก็สิได้ออกเมียว่า
อื
มาหาเห็ด
เอาเห็ดไว้ที่เอาที่เอาที่เอาก็
มดูครับดูครับ ครูโรงเรียนนี่นะครับพามาหาเห็ดนะครับ
ห้าเอาห้าเอาก็อี
โอ้ยมอม
จินตนาการจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
ไหนดูสิคะได้กี่กี่ดอกแล้ว
อ๋อได้สองสี่หกเจ็ดค่ะ
โอ้ยมัน
ได้เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดหน้ามุมค่ะหรือว่าเห็ดดังควาย
ไปไป
ไม่รู้จักค่ะนางควาย
ไปหาอย่าฟังเบา
หาต่อครับหาต่อหาต่อโชคชัยต้องได้สักหนึ่งดอกนะครับภารกิจวันนี้
ไปเกิดก็ไม่เปลี่ยนนะคะ
คะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบดูเกือบค่อยๆกลัวยุงหลายยาย
เบอร์นี้ก่อนค่ะ เบอร์นี้ก่อนรองเท้ารองเท้าหาเห็ด
นี่มันรองเท้าห้องน้ำ
รองเท้าหาเห็ดยายนิ่มได้เห็ดที่ย่ำเห็ดอิ่มกินนะ
ไม่นี่ นี่ครับอันนี้แม่ปู่ก็พามานะครับ
ได้แล้วค่ะหนึ่งดอก
ตัวตั้งหนึ่งดอกครับ โชคชัยมาถ่ายบล็อกเล่นนะครับ ภารกิจของโชคชัยคือหนึ่งต้องอ๋อโทษยุงยุงกัดมือ ต้องได้หนึ่งดอก โชคชัยนะครับโชคชัยต้องได้หนึ่งดอกนะครับ
ดอกกระดอกสีน้ำตาลด้วยนะ
ไป โชคชัยจะหาเจอไหมไปดูกัน หาต่อไปครับ
เห็ด เห็ดเอ้ยเห็ด เห็ด
เห็ดเห็ด
เห็ดโจกมาเห็ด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 
อันนี้เรียกเห็ดแล้วนะครับ เห็ดกุ๊กกุ๊กเห็ดกุ๊กกุ๊ก
ยาย
อันนี้ไงหนึ่งดอกนี่นี่นะนี่นะใช่ไหม
โอ้ อาสา
นี่ไหมนี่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 
ธุ โอเห็ดเบียร์วะ
กี่ <laughs> เห็ดใต้เบื่อป่ะ โอ้ยสงสัยอุตส่าห์หาเห็ดตั้งหนึ่งดอกท้วน
ไม่รู้ว่าเก็บไปให้พี่แจ๊คเลยดู
ไม่เก็บแล้วก็บอกว่าเห็ดใต้เบื่อไม่เก็บ หาต่อ มาครับ คนที่พาเราหาเห็ด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ตรงนี้เขาเคลียร์หมดแล้ว
มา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 
มานี่ครับนี่ครับนี่ครับ
มาดูมาดูมาดู
นี่ครับ
นี่นะคะนี่นะคะเห็ดเห็ดเห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดเห็ดโอ้ยนี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะเห็ดเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้
อืม
อืมตัวเอง
อันนี้เห็ดมากมาก
นี่ดอกแดงๆนี่คือเห็ดอะไร
เห็ดเห็ดเห็ดน้ำหมาก
อืม ก็แสดงว่าใกล้ๆมันก็ควรจะมี
ก็คือเจ้าเหยียบไปแล้วอ่ะ
<laughs> ไอ้ยา นี่มันจะขึ้นตามโพนเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหนักน้อยน้อย
ป้า เจ้าคือหาเก่งแท้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาหาหา
ไปไปไปมองไหนมองไหนมองไหน
เอาจะออกไปกันแล้วเหรอ ทำไมติดแล้วนะหาเจอคนเดียว ซุปเปอร์นี้ได้ไหม
เอ้าว่าเฮีย ดำดำมันคืออันนี้อันที่จับได้มั้ย
ในความคิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้านึกว่าเดินเข้ามาจะเห็นเห็ดผุดปุ๊บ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 เลย
โอ้
แบบเยอะมากแล้วก็แล่นเก็บเอา อย่างเงี้ย
เจ้าฟันบ่ยาย
ในความคิดของโชคชัยนะ อันนี้รอยเขามาเขี่ย เขาเขี่ยกันหมดแล้วนะครับ
เนี่ยยาย น้องสร้างมันคืออ้อไว้แท้ เร็ว
มาครับ เราจะไม่ละความพยายาม เป้าหมายคือหนึ่งดอกนะครับ เป้าหมายคือหนึ่งดอก อืม
ปิ้นจนยาก
สาธุแล้วนะครับฝั่งนั้น
มานะคะสาธุแล้วเดี๋ยวมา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 ถ่ายเอา
ไหนครับ
ตาดี นี่ของดอก
ไหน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 
สาธุ
ไหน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 
อาสาธุสาธุ
เห็นยังน่ะ
โอ้โห
ถ้ากูยังดีเฮ็ดเบียร์
<laughs> เห็ดเบื่อไหม
ไม่ดู
เด็ดดิ
ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเห็ดถ่าน มั้ง
เห็ดทาน
มั้ง
อืมตั้งสองดอกนะครับ แสดงว่าตรงนี้แถวๆนี้ต้องมีหา
พี่เอกมาเร็ว เปิดทำมาพี่เจ๊อย่าเพิ่งตัด วันนี้นี่ เหยียบ
อ๋อ นี่หนึ่งดอกนะเหรอ
โอ้ยอันนี้เห็ดถ่านมันไม่มีเพื่อนเหรอคะ
มันมีเพื่อนแค่นั้นแหละค่ะ
นะ อ๋อ
โอ้ยพี่เอกทำไมเจ้าทำแบบนี้
ฮะ
เจ้าเหยียบทำไม เนี่ย
ค่อยไม่รู้
มันเก็บเลยเนี่ย เอาเก็บออกมาเนี่ยนะ
อันนี้นี่มีตั้งสองดอกนี่นี่นี่ดอกน้อยๆนี่ใช่ไหม
โอ้
เอานี่ในอีกนะ
โอ้ยเฮ้ยเพื่อนจะอย่างแรง
นี่ไงเย้
โอ้ ว้ายเสียเสียเสีย
โชคชัยบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว
โอ้ยมดกัดค่ะ
พี่เอเก็บอะไรหน่อยๆกันนะ
มดดินแดงกัด
อันนี้เหรอ
เอาเก็บขามันพร้อมนะ
นั่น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 
นี่เหรอ
เดี๋ยววะ โอ้ยมอม
อันนี้เหรอ
มอม
เย้พี่เจี๊ยบอย่า
โอ้
โอ๊ย
เหยียบ
โอ๊ยโอ๊ยนี่ใส่ เนี่ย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 
อ่าเราเก็บเก็บนะครับอึ๊บ
เอาปลาแตกแท้ๆโอ้ยตอนนี้มดกัดนะคะหญิง
โอ้ยอย่ามาเด้อขี้โอเด้
โอ้ยมดกัดค่ะ
นี่โชคชัยได้แล้ว
ซึ่งใช้ได้แล้วซึ่งเป็นดอกที่
ตีละ ตีละหาหาให้
ซึ่งเป็นดอกที่
นี่
ซึ่งเป็นดอกที่
พี่เจี๊ยบดูให้น้องพี่เจี๊ยบดูให้น้องหน่อยไตเบียไหม
ดอกที่กำลัง
ไม่เบียร์ค่ะ
อ่ะเก็บเลยค่ะ
ที่กำลัง ที่กำลังจะเหยียบเหรอ
พี่เจี๊ยบเอาหน่อยนะเนี่ย
โอ้โห สุดยอดค่ะโอ้ยลูกมันก็เอาเหรอคะ
เอาไม่รู้หนูเก็บมันมาหมดอะ
โอ้ยตายแล้ว
เอาไม้หนูอยู่ไหนอะ
โอ้ยไม่ต้องตัดขาก็ได้นะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเริ่ม โอ้ยนี่ไง มดอยู่กันนะ
โอ้ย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 
แต่ตอนเนี้ยเหมือนจะคันคายมากเลย มดเจ็บมดแสบกัดค่ะ
โอ้สุพนีเขียวโอ้ติรนาเขียวหมดแล้วฝั่งนี้นะ
เขียวเลยจริง
เราเจ็บจนปลาแปดแล้วเด้
เขียว
อันนี้นะ เขาจะไม่ห้ามเรามาเก็บเห็ดใช่ไหม
นี่ไงเห็ดอะไรอ่ะ
โชคชัยไม่ได้หาด้วยตัวเองนะครับมีคนเขี่ยให้
ม้วนคัก
ไหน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 
โอ๊ยตกใจกับเป็นเหยียบแฮ
มอม
อะไรนะ
เกือบเหยียบเห็ด
เอาว่ะ
ใช่
มานี่นะคะนี่นะคะพี่เอกมามา
นี่ละ
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
สองดอกน้อยสามดอกน้อย
สามค่ะสาม
นะตรงนี้มันต้องมีเชื้อมาเด้ โอ้ยนี่ลูกมันตัวนี้ โอมาแมน
เมื่อเราหาได้อยู่ตรงไหนป่าก็จะเป็น
ค่อยมีความรู้สึกว่าค่อยไม่เหมาะกับการมาหาเห็ดนะครับ <gasps> หาตั้งนานมากสงสัยยังไม่ได้สักเห็ดเลยผู้ผู้เชี่ยวชาญ ใช่ไหม ว้าว้าล่ะว้าล่ะ
ชุดหาเห็ด
หน้าตาบอกเป็นตาหาเห็ดนะครับแต่หาแต่เซียนมาก
นี่ไงนี่แล้ว
น่าใจอีกแล้วขาดเลย โอ้ย โชคชัยไม่หานะครับโชคชัยจะเหยียบเห็ดเอาแสดงว่าตรงนี้มันต้องมี มีไหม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  มีไหม ตัดป้าไปนะครับหาไม่เจอครับ โอ้ โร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  เมื่อกี้นี่ถ่ายบนเห็นเห็ดนะจ๊ะ
เอาเหรอ
นี่นะ โอ้นี่นี่
นี่ไง
นี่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 ไอ้โชคชัยเห็นโชคชัยเจอ นี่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  นี่โชคชัยเจอหนึ่งดอกแล้ว นี่นะ แม่นบ่บ่แม่น
บอแมน
นี่แม่
นะ
นี่นะ
เออใช่ใช่เอา
เอ อ เห็ดอย่างนี่ เห็ดอย่างนี่
เห็ดไข่นี่แหละ
นี่นะครับสิ่งที่โชคชัยได้
เอามาเคลียร์
ใส่มือไป
เห็ดไข่พี่เอกอร่อยมากเลยนะเนี่ย
หรอไม่รู้
จริง เอาเคลียร์เคลียร์
ไปครับโชคชัยเริ่มสุดอะไรนะครับได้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 ข่าวว่าหาเห็ดผิดเหรอ
ได้เห็ด ได้เห็ดไข่ก็โกนึงได้ได้เห็ด ได้เห็ดได้เห็ดไข่เท่านี้แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่
มันคือเห็ดอะไร
มันคือเห็ดนาแรนาอ่อน
คือเห็ดอะไรไม่รู้
นาแร่นาอ่อนโอ้โหผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดนะคะ อันนี้เชี่ยวชาญไหมก็เชี่ยวอยู่
ร้อนแล้วร้อนแล้วเนี่ยถอดแล้วเนี่ย
โอ้ยเนี่ยกัดเต็มหน้าเต็มตาเลยเนี่ยยุง
ไป
ดูนะครับแม่แม่
ไป โกโฮมแล้วนะคะ โอ้
กลับหมดเลยเหรอ
ครับใช่
ดูนะครับ โอเคโอ้ยายเจ้าหาต่อบ่
ให้มันได้เต็มตะกร้านะคะ
โอ้ มาค่ะมาปิดคลิปกันเถอะ โอ้ สรุปแล้วประสบการณ์ได้เห็นอะไรบ้างคะ
ชุดได้เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ซึ่งไม่ใช่เห็ดไข่ เข้าใจเข้าใจผิดมาประมาณ เข้าใจผิดมาประมาณสามสิบนาทีบอกว่าได้เห็ดไข่เท่านี้เท่านี้มันไม่ใช่
เราเราเราก็กรีดเต็มที่อ้าเห็ดไก่เห็ดไก่ สรุปเห็ดใครวะ
เออเห็ดไข่
อ่าย้ำอีกรอบนะครับ อย่าไปต่อราคาเขานะครับกว่าจะหาได้ครับยุงเต็มหน้าเลยครับตอนนี้โอ้ my god ดูสภาพนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ห้าพวน
โชคชัยก็หลงกลมากับเขานะคะ
ยายมันค่อยหัดจนมือค่อยแตก <laughs> ค่อยเขี่ย
นั่นนะ ดูนะ เอาละค่ะจบคลิปไปแล้วกับภารกิจหาเห็ดเห็ดใครวะ <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เห็ดไข่
จุ๊บจุ๊บ ตำนานเห็ดใครนะคะ
เห็ดไข่เห็ดไข่